ประวัติโดยย่อหลวงพ่อจง พุทธโสโร วัดหน้าต่างนอก อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อจงท่านได้ถือกำเนิดที่ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในต้นสมัยรัชกาลที่ห้าของราชวงศ์จักรี ท่านเกิดในวันขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ปีวอก ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพันสี่ร้อยสิบห้า นามเดิมของท่านชื่อว่าจงในสมัยนั้นยังไม่มีการใช้นามสกุลเลย ยังไม่มีนามสกุลพ่วงท้ายชื่อเป็นบุตรชายคนโตของนายยอด และนางคลิปที่มีอาชีพเป็นชาวนาหลวงพ่อจงท่านมีน้องร่วมอุทรเดียวกันอีกสองคนคือนายนิน หรือพระอธิการนินและนางปลิก ชีวิตในวัยเยาว์ของหลวงพ่อจงท่านอยู่ในฐานะเฉกเช่นผู้อาภัพอับโชคอุดม ไปด้วยทุกขโรคามากกว่าความสุขร่าเริงสดใสเหมือนกับเด็กในวัยเดียวกัน หลวงพ่อจงท่านถูกโรคพยาธิเบียดเบียนมาตั้งแต่เล็ก จึงทำให้มีรูปร่างค่อนข้างจะผอมโซไม่แข็งแรงหน้าตาซีดเซียว แถมยังมีอุปนิสัยค่อนข้างขี้อายเสื่องซึมขาดความกระตือรือร้นชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ค่อยพูดคุยกับใครถามมาคำก็ตอบกลับไปคำ และซ้ำร้ายไปกว่านั้นได้กลายเป็นที่น่าเวทนาสำหรับผู้พบเห็น และรู้จักมักคุ้นก็คือหลวงพ่อจง ในวัยเยาว์ถ้ามีอาการหูอื้อ จนเกือบหนวกรับฟังเสียงไม่ค่อยชัดเจนในตา ก็ฝ้าฟางมองอะไร แทบไม่เห็น แต่ด้านของจิตใจท่านกลับเพียรใฝ่หารสพระธรรมชอบทำบุญตักบาตรใน วันธรรมสวนะอยู่เป็นเนืองนิด โดยให้บิดามารดาหรือญาติพี่น้องพอไปยังวัดหน้าต่างในซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก เข้าสู่ร่มกาสาวพัส จวบจนกระทั่งอายุของหลวงพ่อจงอายุ ได้สิบสองปีบิดามารดาของท่านเห็นถึงอุปนิสัยของท่านว่ามีความชอบวัดติดวัด จึงนำเข้าบรรพชาเป็นสามเณรเสลยณวัดหน้าต่างใน และก็ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง เพราะปรากฏว่าเมื่อท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้ว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่รุมเร้ามานานแรมปีไม่ว่าจะเป็นโรคพยาธิที่ทำให้เกิดอาการผอมโซเสื่องซึมหูอื้อในตาฝ้าฟางก็ได้หายไปจนหมดสิ้นท่านกลับกลายเป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยดีมาก และท่านก็มีความสุขในสมณเพศนั้นดุจดั่งเป็นนิมิตหมายให้รู้ว่าหลวงพ่อจงจะต้องครองเพศอยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสไปจนชีวิตจะหาไม่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เมื่ออายุครบบวชโยมบิดามารดา จึงได้จัดพิธีอุปสมบทให้ณพัทธสีมาวัดหน้าต่างในโดยมีหลวงพ่อสุน เจ้าอาวาสวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อินเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกเป็นพระกรรมวาจารย์และพระอาจารย์โพธิ วัดหน้าต่างในเป็น พระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าพุทธโสโรภิกขุและหลวงพ่อจงก็ได้พนักจำพรรษาอยู่ณวัดหน้าต่างในศึกษาพระปริยัติธรรม และธรรมสิกขาพร้อมด้วยฝึกฝนในอักษรสมัยทั้งขอมและไทยจากพระอาจารย์เจ้าอาวาสจนมีความรู้ปราดเปรื่องชำนาญจนใครๆก็อดสงสัยทำไมหลวงพ่อจง เข้าใจของโยมและวงญาติให้เป็นการกลับตาลปัตรไปไกลกว่านั้น โดยนอกจากศึกษารู้แจ้งในพระธรรม และภาษาหนังสือจนแตกฉานแล้วมิช้ามินานยังสามารถรับการถ่ายทอดวิทยาการในแขนงว่าด้วยคุณเวทวิทยาคมขลังจากพระอาจารย์โพเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างในซึ่งท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมีผู้ศรัทธาเลื่อมใสไพศาลในยุคนั้น มาได้ขนาดว่าหมดสิ้นพุงความรู้ของพระอาจารย์ และก็มิได้หยุดยั้งแค่นั้น หลวงพ่อจงยังได้ภาคเพียรแสวงหาความรู้ไม่ขาดรู้ว่าที่ไหนมีพระอาจารย์ดีมีผู้เคารพนับถือมากในวิชา หรือเจนจนในวิทยาการหนึ่งวิทยาการใดท่านเป็นสอดแสวงหาหนทางนำตนไปนมัสการน้อม ยอมเป็นสานุศิษย์ศึกษาวิชาอย่างไม่มีท้อถอยไม่มีกลัวความลำบากในการต้องบุกป่าฝ่าหนามข้ามทุ่งไกลๆซึ่งสมัยนั้นไปไหนต้องใช้พาหนะเท้าย่ำกันเป็นหลักต่อมา จึงได้ไปศึกษาเรียนวิชาปฏิบัติกรรมฐานจากพระอาจารย์ หลวงพ่อปั้นเกจิอาจารย์ของวัดพิกุล ซึ่งท่านมีชื่อเสียงกิตติศัพท์โด่งดังมากจนสมญาว่า เป็นพระมหาเถระฝ่ายอรัญญวาสีผู้ยิ่งใหญ่รูปหนึ่งมันศึกษา และภาคเพียรด้วยอิทธิบาทอันแก่กล้า จนในที่สุดทั้งถูกฝนลงเป็นเข็มสำเร็จการต่อมาหลวงพ่อจง จึงได้รับขนานนามเป็นผู้เชี่ยวชาญทาง เจริญกรรมฐานประเภท อสุภปฏิกูลโดยที่ท่านมีบุคลิกภาพเปี่ยมพร้อมสมบูรณ์สำหรับการปฏิบัติเจริญภาวนาเหมาะสมกับสภาวะนั้นได้ด้วยปราศจากอารมณ์หวาดหวั่นหวาดไหวเป็นต้นเปี่ยมพร้อมด้วยมีองคุณอันเหมาะสมที่เรียกว่า สัปปยะสี่และมีองคุณอันเป็นที่ตั้งของความเพียรห้าที่เรียกว่าปทานิยังคะ เมื่อได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมสิกขาและปฏิบัติ พระปริยัติธรรมศึกษาพระเวทและวิชาการคุณเวทวิทยาคม ซึ่งมีความสนใจเป็นพิเศษ เพราะนอกจากมีนิสัยส่วนตัวพอใจแล้วยังมีเหตุแวดล้อมจากความรู้สึกชมชื่นและศรัทธาของชาวบ้านชาวเมืองสมัยยุคนั้น ให้ความนิยมต่อศาสตร์แขนงนี้ ดังจะเห็นจากมีผู้ถวายความเคารพศรัทธาต่อความเป็นพหูสูตรความยิ่งยงเกรียงไกรในอำนาจฤทธิ์มนต์ขลังของท่านพระครูโพ ท่านเจ้าอาวาส วัดหน้าต่างในซึ่งครั้งกระนั้นเป็นต้นสังกัดของหลวงพ่อจงจนล่วงผ่านวันเดือนไปหลายรอบปีนักษัตรตราบจนพระอาจารย์โพได้ถึงมรณภาพไปเพราะโรคภัยเบียดเบียนตามอายุขัยของผู้ชราภาพประกอบด้วยหลวงพ่อจงเป็นผู้ขึ้นชื่ออยู่ในความรับรู้ของผู้ใกล้ชิดทั้งใกล้ไกลตลอดมวลหมู่ผู้สนใจเฝ้าสังเกตว่าได้รับการถ่ายทอดวิทยาการทางเวทวิทยาคมมา จากพระอาจารย์โพได้อย่างเต็มภาคภูมิ วุฒิที่พระอาจารย์โพมีอยู่แต่นั้นมาบรรดาชาวบ้าน ก็ให้ความศรัทธาเชื่อมั่นต่อหลวงพ่อจงอย่างท่วมท้นทำให้ท่านต้องรับภาระหนักในการทำพิธีรดน้ำมนต์ใช้เวทวิทยาคมกระทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ให้ฤกษ์งามยามดี บำบัดเหตุมิดีกาลีร้ายนานาประการ แต่จะมีผู้มาอาราธนานิมนต์ให้โปรดจึงกระทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นเงาตามตัว ในขบวนการใช้อุบายอันแยบคายอบรมบ่มจิต ให้ได้รับความสงบจนบังเกิดเป็นสมาธิและฌาน กับอาการบรมจนให้ดวงจิตบังเกิดปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานหลวงพ่อจงพอใจ ชอบใช้ฝึกจิตในแนวทาง เรียกว่า อสุภะ อสุภะตามความหมายก็คือหมายความถึงสิ่งอันเป็นซากของวัตถุ หรือซากร่างปราศจากชีวิตอันไร้ความน่าดูปราศจากความสวยงามตรงข้ามกลับ น่ารังเกียจน่าเบื่อหน่าย และน่าขยะแขยงสะอิดสะเอียนหลวงพ่อจงพอใจ ใช้วิธีการเพ่งอสุภะเป็นแนวทางอบรมบ่มจิตก็เพราะได้ความคิดว่ามันเป็นการช่วยให้ตนสามารถมองเห็นชัดด้วยตาและบังเกิดความรู้สึกในใจให้คิดสังเวชอย่างซาบซึ้ง ถึงความจริง ในข้อที่ว่าตนและสรรพสัตว์เมื่อต้องมีอันต้องตายไปแล้วก็ต้องมี สภาพไม่น่าดู ไม่น่ารักแต่น่าชัง น่ารังเกียจอุจาดตา ดังนี้ด้วยกันทั้งนั้นและเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้นซึ่งจากข้อคิดนี้จะทำให้ดวงจิตแห้งแล้งหดหู่ปราศจากความร่านยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะปราศจากความหลงมังงายคิดว่าร่างกายเป็นสิ่งสวยงามจะได้เป็นเครื่องบรรเทา อัสมิมานะคือความสำคัญผิดเพ้อเห็นไปว่า ร่างกายนั้นมันเป็นตัวตนของเขาของเราจริงแท้ ซึ่งความจริงมันมิใช่ความจริงมันเป็นเพียงอัตตปราศจากตัวตน เป็นที่รวมอยู่ของธาตุทั้งห้าชั่วครั้งคราว โดยสภาวะปรุงแต่งแวดล้อมครั้นถึงกาลเวลาก็แตกดับล่วงลับสลายไปไม่เป็นเขาไม่เป็นเรา ดังนั้นหลงและโลภในรูปรสกลิ่นเสียงหลวงพ่อจงชอบเพ่งมองอสุภะ คือรูปเน่าเปื่อยของศพที่มีผู้เอามามอบให้และท่านเก็บไว้ ในห้องที่จัดไว้พิเศษ โดยเฉพาะอย่างซ่อนเร้น มิให้ประเจิดประเจ้อต่อการรู้เห็นของผู้อื่นท่านจะใช้เวลายามปลอดและสงัดจากผู้คนเข้าไปในห้องพิเศษพร้อมด้วยดวงเทียน ที่มีแสงสว่างเพียงมองเห็นท่านจะนั่งเฝ้าเพ่งมองดูรูปศพคนตายไม่เลือกว่าจะเป็นศพขึ้นอืดจนเป็นน้ำเหลืองหยดมีกลิ่นเหม็น หรือเป็นซากศพแห้งเหี่ยวจนหน้าตาน่าเกลียดเพียงใดท่านก็จะเฝ้าจ้องมองเพ่งดูอย่างจริงจังเพ่งมองให้เป็นภาพติดตาจนจำขึ้นใจว่าศพนั้นท่าทางรูปร่างเป็นอย่างนั้นแห้งเหี่ยวเป็นรอยย่นผิดหน้าตามนุษย์ธรรมดาหรือมีน้ำเหลืองหยดเพราะอาการเน่าเปื่อยตรงนั้น ตรงนี้พร้อมกันนั้นก็กระทำจิตใจให้บังเกิดอารมณ์สังเวชว่า รูปกายที่เกิดมาแล้วก็ต้องถึงวาระมีอันเป็นไปให้เจ็บป่วยถูกทำร้าย หรือยังเกิดอุบัติเหตุเป็นภัยอันตรายถึงตายตายแล้วก็มีอาการน่าอนาถต่างๆนานาเป็นเช่นนี้เสมอไปร่างกายหนอ ชีวิตหนอ เมื่อมีผู้สงสัยถามว่าทำดังนี้และปลงอารมณ์ได้ดังนี้แล้วจะบังเกิดประโยชน์อะไรหลวงพ่อจงให้คำตอบว่าได้ประโยชน์คือทำให้ไม่หลงไหลรักตัวตนว่าเป็นตัวตนของเขาของเรามันเป็นแค่ชีวิตกายเกิดที่ก่อสารรูปขึ้นได้ด้วยสภาวะแวดล้อมของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟรวมตัวกันความคิดเห็นแก่ตนเองเอาเปรียบจะหย่อนหายไปจากสันดาน โลภโมโทสันเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งขัดเกลาสันดานจิตใจให้ผ่องใสสะอาดหากมนุษย์อันเป็นตัวสมมติของกายเกิดไม่หลงนึกแยกประเภทของกายเกิดว่านั่นเป็นเขานี่เป็นเรา ดังนี้แล้วการอยู่ร่วมกันในสังคมบ้านเมืองตลอดทั่วโลกก็จะมีแต่ความสงบสุขไม่ต้องมีการดิ้นรนจองล้างจองผลาญย่ำยีต่อกันและกันหลวงพ่อจงเป็นผู้มีกำลังหนุนมั่นคงด้วยการใช้ แรงอิทธิบาทสี่ฉันทวิริยะจิตตวิมังสาเข้าปฏิบัติกระทำในกิจการไม่ว่าสิ่งใดที่สนใจตลอดจนการท่องบนทบทวนวิทยาคม ที่พระอาจารย์โพประสิทธิ์ประสาทให้ไม่ย่อท้อท่านได้ภาคเพียรกระทำสม่ำเสมออยู่เป็นนิจ ด้วยความมานะแรงกล้า ยิ่งนานวันนานคืนล่วงไปภูมิจิตของท่านก็เพิ่มพลังความชำนาญจนเข้าขั้นนับว่าเป็นผู้ได้ฌานสมาบัติขั้นสูงผู้หนึ่ง หลวงพ่อจงเป็นผู้มีบุคลิกหลายประการ เหมาะสม เข้าบำเพ็ญบารมีใฝ่หาสัจธรรม อาทิ เป็นผู้มีสัจจะคือผู้ซื่อตรงต่อตนเอง และผู้อื่นมีจิตใจปราศจากความกลับกลอกพูดคำไหนเป็นคำนั้นตั้งใจทำสิ่งใดด้นด้านใช้ความภาคเพียรทำไปจนปรากฏไม่มีถอยหน้าถอยหลัง เป็นผู้เปี่ยมด้วยธรรมะคือเป็นผู้มีอำนาจใจกล้าแข็งสามารถยืนหยัดบังคับใจตนเองไว้ในอำนาจการตัดสินปลงใจได้อย่างเด็ดขาด เป็นผู้ซึ่งพร้อมด้วยจาคะคือมีดวงจิตสะอาดบริสุทธิ์พร้อมจะเสียสละได้ทุกเมื่อมีความกล้าหาญสามารถทุ่มเทแม้แต่ชีวิต เพื่อแลกกับประโยชน์ ยิ่งใหญ่ซึ่งหากทำไปแล้วผู้อื่นหรือสาธารณประโยชน์จะพึงได้รับจากการเสียสละนั้น ของท่านโดยเฉพาะเมื่อแน่ใจว่าการปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้าย่อม เป็นเครื่องทำให้จิตใจได้รับความสงบหนีพ้นจากทุกข์ได้ท่านก็มิเห็นแก่ความลำบากเหนื่อยยากหรือกลัว เกรงสิ่งใดนอกจากตั้งหน้าบำเพ็ญธรรมนั้นๆอยู่อย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้มีภูมิปัญญาคือมีความฉลาดสามารถรู้จักสิ่งใดทำแล้วเป็นคุณงามความดีมีประโยชน์ต่อตนเอง และกับผู้อื่นควรไม่ควรเป็นไปได้ หรือเป็นไปมิได้ทั้งเป็นผู้ใช้ความฉลาดบ่มเกลานิสัยทั้งของตน และผู้อื่นอย่างไม่ขาดสาย เป็นผู้มีศีลครบถ้วนไม่ก่อกรรมสร้างเวรรุกรานรังควานใครให้เดือดร้อนเป็นผู้ใช้ศีลฟอกใจตนเอง ให้สะอาดประณีตเป็นนิจไม่เคยตำหนิติเตียนให้ผู้ใดต้อง ได้รับความสะเทือนใจ เป็นผู้มีสมาธิและฌานมั่นคงเป็นพื้นฐาน หลวงพ่อจงบำเพ็ญฌานและกระทำบำเพ็ญสมาธิได้อย่างสงบทันทีแม้ในท่ามกลางเสียงดัง เป็นผู้มีสุขภาพดีฉันเป็นเวลาแม้จะนอนไม่เป็นเวลา แต่สามารถลุกขึ้นปฏิบัติกิจวัตรประจำวันตามกำหนดกฎเกณฑ์สม่ำเสมอมีอำนาจจิตแข็งขัน ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สงครามอินโดจีน ได้เกิดขึ้นชื่อเสียงท่านได้เป็นที่รู้จักไปทั่วแผ่นดินสยามประเทศ เนื่องจากท่านได้สร้างวัตถุมงคลแจกจ่ายให้กับตำรวจทหารที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้น รวมถึงประชาชนทั่วไปวัตถุมงคล ที่ท่านสร้างขึ้นนั้น ประกอบด้วยเสื้อยันสีแดงตะกรุดโทนตะกรุดคู่ สิบสอง ดอกตะกรุดคู่ ยี่สิบสี่ ดอก พระเครื่องเหรียญปั๊มโลหะปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้น และท่านยังได้รับ อาราธนานิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆยังหลายสถานที่ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดตำนานที่ทำให้ชื่อเสียงของ หลวงพ่อจงมีมากยิ่งขึ้นนั่นคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก เมื่อ วัดปราสาทบุญญาวาส จัดพิธีมหาพุทธาภิเษก ปี สองพันห้าร้อยหก แล้วทำการนิมนต์เกจิอาจารย์จากทั่วประเทศจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ รูปมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้น ในจำนวนนั้นมีการนิมนต์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งวัดธาตุน้อยนครศรีธรรมราชและ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพระนครศรีอยุธยามาร่วมปลุกเสกในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ดังกล่าวด้วยจากนั้นพ่อท่านคล้ายจึงได้ทำการเสกน้ำมนต์แล้วอมน้ำในปากของท่านก่อนจะพ่นลงในขวดใบนั้นปรากฏว่าเมื่อพ่นน้ำเข้าในขวดจากน้ำหนึ่งแก้วน้ำกลับเต็มขวดใบนั้นอย่างอัศจรรย์เมื่อขอน้ำมนต์จากพ่อท่านคล้ายแล้วลูกศิษย์เจ้าของบ้าน จึงได้ทำการขอน้ำมนต์จาก หลวงพ่อจงเช่นกันแต่ความแตกต่างคือ หลวงพ่อจงเรียกหาขวดเปล่าหนึ่งใบเท่านั้น แต่ท่านไม่ได้เรียกหาน้ำแต่อย่างใดเมื่อได้ขวดเปล่ามาแล้วหลวงพ่อจงท่านได้ทำการบริกรรมคาถาอยู่ช่วงครู่หนึ่งจากนั้นท่านเอามือไปจ่อที่ปากขวดเปล่าแล้วชั่วใจน้ำค่อยๆไหลจากมือหลวงพ่อจงออกมาเข้าไปในขวดจนเต็มพอดีกับขวดของพ่อท่านคล้าย ว่ากันว่าพ่อท่านคล้ายเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว โดยตลอดท่านจึงให้คนอุ้มพาท่านเข้าไปกราบ หลวงพ่อจง พร้อมกับกล่าวว่าพระรูปนี้คือ พระทองคำ จวบจนลุล่วงวัย เก้าสิบสี่ ปีในปีสุดท้ายที่มรณะเข้ามาเยือน และพาสังขารของท่านไปสู่ความผุพังยังคงมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เมื่อเจ็บหนักรู้ว่า จะไม่รอดท่านพูดว่าคราวนี้เขาเอาเราอยู่แน่อย่างไรเป็นหนีไม่รอด จากนั้นก็รอความตายโดยสงบไม่บ่นไม่หวั่นไหวอย่างไรทั้งสิ้น หลวงพ่อจงท่านเป็นผู้รู้พระปริยัติธรรมตามฐานันดร และตามความต้องการเรียนรู้ให้เข้าใจในพระธรรมของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อใช้ปฏิบัติให้บังเกิดความสงบสุขและบรรลุเข้าสู่วิถีแห่งความพ้นทุกข์ พร้อมด้วยใช้เป็นเครื่องกล่อมเกลาบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้อื่นตามควรแก่ฐานานุรูปเหมาะสมตามกาลเทศะตลอดจนได้เป็นผู้รอบรู้เจนจบในทางวิทยาคม ซึ่งพระอาจารย์โพผู้เป็นพระอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ให้ และท่านก็สามารถนำไปใช้ช่วยปลดทุกข์ทางกายทางใจแก่ปวงชนมาก เช้าตรู่ของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาทีหลวงพ่อ จงได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบณกุฏิของท่านนั้นเองสิริอายุ ได้ เก้าสิบสอง ปี สิบ เดือน สิบเจ็ด วันพรรษา เจ็ดสิบสอง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ